สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน วันนี้ก็มาดูคมพันธุ์จะแกงส้มกับ FC ค่ะ แกงส้มปลานิลตัวใหญ่ๆใส่ดอกแคใส่ผักคันจองใส่ผักบุ้งค่ะนี่ค่ะ โอ้ปลานิลตัวใหญ่มากเลยค่ะนี่ค่ะ ต้มใส่น้ำปลาร้าข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ FC ค่ะใกล้จะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูการทำแกงส้มกันนะคะ มาดูค่ะ FC ค่ะปลานิลตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ ตัวหนึ่งวันนี้ค่ะ ใส่พริกแกงส้มธรรมดา กับพริกแกงส้มใต้นะคะ สองอย่างรวมกันก็ประมาณครึ่งกิโลค่ะ นี่ค่ะพริกแกงส้มธรรมดากับพริกแกงส้มใต้ค่ะ FC ค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะโขลกแค่นี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวปลาจะเละหมดค่ะ FC ค่ะ แค่นี้พอ มา เรามาตักใส่หม้อเราเลยทีนี้ น้ำวันนี้2 ลิตรนะคะ แกงหม้อใหญ่เหมือนเดิมค่ะ FC ค่ะน้องตัวใหญ่ใหญ่มือนี่ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เรา ซึ่งหม้อแกงตัวนี้ก็จะเป็นหม้อที่เราใช้ต้มปลา ล้างโคกจากน้อยกันพี่น้องเสียดาย นี่ค่ะ ความอร่อยก็จะอยู่ที่น้ำล้างครกด้วยนี่แหละ อ้าว เสร็จเรียบร้อยน้ำเดือดแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาปรุงเครื่องกันนะคะ น้ำ2 ลิตร สูตรน้ำ2 ลิตรคุมพันคือเกลือ เกลือต้อง2 ช้อนโต๊ะไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่เกลือ2 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า น้ำตาลทราย เกลือ2 ช้อนโต๊ะดูน้ำตาลทรายนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แกงส้มเนี่ยจะต้องมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มนะคะ ทีนี้ก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเรา น้ำปลาร้าคงพันใช้ ต้มแล้วนะคะ ต้มลงไปพร้อมช่วงที่ โคมพัน ต้มปลาค่ะโคมพันใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว วันนี้ใส่น้ำปลาร้าไป6 ช้อนโต๊ะแล้วค่ะ ใส่ช่วงที่ต้มปลาค่ะ FC ค่ะ ใส่ดอกแคลงไปค่ะ ใส่ดอกแคสูตรคุมพันใส่ดอกแคใส่ผักบุ้ง ใส่ผักคันจองค่ะวันนี้ค่ะ ใส่กระหล่ำด้วยค่ะ นี่เป็นกระหล่ำกระดอกล่ามนะคะใส่กระหล่ำ ผักคันจองผักบุ้งผักกระหล่ำ นี่ค่ะหั่นมาเลยค่ะคุณลิสา ผัก 3-4 อย่าง ตั้งกันนะนี่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ใส่กะหล่ำปีใส่ผักบุ้งค่ะ FC ค่ะ วันนี้ใส่ผักหลายอย่าง กะหล่ำปีผักบุ้งดอกแค แล้วก็จะตามด้วยผักคันจองนิดนึงค่ะ โอ้พี่น้องเบิ้ง สุดยอดเลยค่ะสะออนผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งนาเรานี่แหละค่ะกำลังทอดยอด ฝนตกไม่ไหมค่ะพี่น้องโอ้สะออนหลาย ผักบุ้ง อยู่กับนาเรา แกงส้ม วันนี้จะไม่ใส่ผักคันจองค่ะเพราะว่าผักบุ้งเยอะ ดอกแคเยอะเราไม่ใส่ ผักคันจองดู ว่าจะพอไหมถ้ายังไม่พอก็เดี๋ยวค่อยเพิ่ม ขอต้นหอมหั่นนิดนึงนิดเดียว อร่อยเลิศรสเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ โอ้ แกงส้ม แกงส้มปลานิลค่ะ แกงส้มปลานิลใส่ผักบุ้ง ใส่ผักบุ้งใส่ดอกแคค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเขายังไม่ยุบนะคะให้เขายุบก่อนนี่ค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห แซ่บๆเลยเด้อค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ ให้หม้อเดือดให้เปื่อยๆ แกงส้มค่ะ FC ค่ะวันนี้ดีมีพริกแกงส้มใต้ แกงส้มเราก็จะเหลืองสวยค่ะวันนี้ค่ะนี่ค่ะ สวยค่ะ แกงส้มดอกแค ขาดไม่ได้ค่ะต้องใส่อยู่แล้วค่ะผักกันจองสักหน่อยนึง ความอร่อยอยู่ที่ผักกันจองด้วยค่ะ FC ค่ะใส่ไปเลยค่ะ ผักกันจองแกงส้มอร่อย ใส่ไปเลยค่ะผักกันจองสวยๆค่ะ FC ค่ะ อยู่ที่นา นี่ค่ะโอ้โห ได้หม้อใหญ่เลยค่ะ วันนี้น้ำ2 ลิตรนะคะน้ำ2 ลิตร น้ำ2 ลิตรเนี่ยใส่ คุมพันใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะ น้ำ2 ลิตรใส่น้ำปลาร้า6 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทราย12 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือ2 ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ FC ค่ะดูค่ะโอ้ ผักหลากหลายอย่างก็สวยเลยค่ะวันนี้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ รอให้หม้อเดือดค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะผักโอเคเลยค่ะก็คือถ้าเป็นลักษณะนี้คือผักพอแล้วค่ะผักแน่นหม้อแล้วนี่ค่ะ เขาก็จะยุบลงมานิดนึงพอดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะปื๊ดพี่น้องเบิ้ง โอ้แกงส้มคุมพัน สุดยอดเลยค่ะ แกงส้มคุมพันเนี่ยคุมพันไม่ชอบผักเละนะคะผักเละมากไม่ดีไม่สวย สีไม่สวยด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้เคี้ยวมาก นี่ค่ะ FC ค่ะ แกงส้มคุมพันแกงส้มปลานิลตัวใหญ่เลยค่ะ FC ค่ะ ตัวเด็ดเคล็ดลับช่องคุมพันตุลากันค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง แกงส้มแซ่บๆเลยค่ะเมื่อนี้ แกงส้มแกงส้ม คุมพันแกงส้มเสร็จคุมพันจะผัดผักคันจองนะคะ ผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ FC ค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมูแล้วก็จะผัดต้นหอมแคบหมูค่ะอีก2เมนูนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ2เมนู ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง มากินแกงส้มด้วยกันนะคะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันโอ้แกงส้มพี่น้องเบิ้ง อร่อยเลิศเลยค่ะวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีกับข้าวหลายอย่างนะคิดถึงเพื่อนป้อค่ะ ต้องทำกับข้าวไปส่งเพื่อนป้อด้วยค่ะวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ แกงส้มแกงส้ม แกงส้มแกงส้ม แกงส้มปลานิลใส่ดอกแคใส่ผักคันจองใส่ผักบุ้งใส่กะหล่ำปีค่ะวันนี้ค่ะ หลายอย่างเลยค่ะผักหลากหลายอย่าง อร่อยอร่อยแซ่บๆเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณพันธุ์ก็เตรียมเครื่องผัดให้คุณพันธุ์ค่ะ วันนี้ว่าจะไปนาแต่วันค่ะ คุณพันธุ์ว่าจะไปวิ่งสักหน่อยค่ะวันนี้ฝนไม่ตกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวต้องรีบแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ FC ค่ะโอ้ สุดๆเลยค่ะแกงส้มแกงส้ม สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ FC ค่ะดูค่ะโอ้โหคุณอาพี่น้องเบิ้ง ปื๊ดคุณอา สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ แกงส้มแกงส้มแกงส้มหม้อใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะคุณอาป้าดเบิ้ง สุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้หม้อเดือดอีกสักหน่อยนึงนะคะก็จะ ปิดแล้วค่ะกลัวคุมพันกลัวผักช้ำ ผักช้ำมากไม่สวยค่ะ ประมาณ12 นาทีก็พอแล้วค่ะ กลัวผักช้ำ โอ้โห ดู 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 ดูแกงคมพันเดือด หม้อเดือด สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ หอม โอ้โห โอ้โห สุดๆเลยค่ะ ปึ๊บ ใส่หอมลงไปนิดนึง ว้า พี่น้องเบิ้ง โอ้ เดือดปุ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 ดเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุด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 เลยค่ะ คนน่ะพี่น้องเบิ้ง โอ้โห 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 สุดยอดเลยค่ะ ป้าพี่น้องเบิ้ง ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ดูแกงส้มคมพันค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันเลยค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ มากินน้ำกันด้วยค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ แกงส้ม แซ่บๆเลยค่ะ ผักบุ้งเปื่อยๆ แซ่บๆเหมือนกันค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มคมพันแกงส้มผักบุ้งใส่ดอกแค นี่ค่ะ แกงส้มผักบุ้งใส่ดอกแคใส่กะหล่ำปี ใส่ผักกันจองค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ปลานิลตัวใหญ่หนึ่งตัวค่ะนี่ค่ะ น้ำแกงส้มวันนี้2 ลิตรนะคะ FC ค่ะ น้ำแกงส้ม2 ลิตร น้ำปลาร้าสำเร็จรูป6 ช้อนโต๊ะ เกลือ2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 10 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ อร่อยอร่อยผงชูรส1 ช้อนชา ก็จะมีพริกแกงส้มใต้กับแกงส้มธรรมดาค่ะ สองอย่างรวมกันก็ครึ่งกิโลพอดีค่ะ ใช้พริกเยอะนะคะ ให้เครื่องเทศหอมๆค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ แกงส้มปลานิลค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ